ถ้าเราลองหลับตาแล้วนึกถึง Superhero เราอาจนึกไปถึงฮีโร่ในภาพยนตร์ที่มีพลังวิเศษเอาไว้คอยช่วยเหลือมนุษย์ หรือแม้แต่การช่วยปกป้องโลกจากภัยร้ายจากต่างดาว แต่สำหรับในชีวิตจริงแล้ว ฮีโร่อาจเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน Kevin Lamb ช่างภาพฝีมือดีผู้ได้รับรางวัล Photojournalist and Wildlife Photographer ชาวแคนาดา ได้เกิดไอเดียเด็ดที่จะสร้าง Superhero ในจินตนาการของเขาขึ้นมาบ้าง โดยอ้างอิงจากสิ่งรอบตัวในชีวิตจริง และจากความสามารถของ AI ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดูน่าสนใจเป็นอย่างมาก มาลองดูกันว่า Superhero ของเขาจะมีใครกันบ้าง และจะเป็นฮีโร่ในจินตนาการของคุณหรือเปล่า หากคุณพร้อมแล้ว ไปติดตามชมกันได้เลยครับ ฮีโร่คนที่หนึ่ง Jar Opener Man มนุษย์เปิดฝากระป๋อง ที่เป็นฮีโร่สำหรับสาวๆ และเด็กๆ เพราะฝากระป๋องนั้นมันเปิดไม่ออกสักที ฮีโร่คนที่สอง Dishwasher Man ฮีโร่เครื่องล้างจานที่มาช่วยผู้คนล้างจาน โดยเฉพาะมื้อไหนที่มีเมนูหมูกระทะ จะได้รับความต้องการเป็นพิเศษ ฮีโร่คนที่สาม Coffee Woman ฮีโร่หญิงผู้ทำให้ผู้คนตาสว่างสดชื่น เธอจะปรากฏตัวทุกวันตอนบ่ายสามโมง เพื่อชงกาแฟอร่อยๆ ให้คุณ ฮีโร่คนที่สี่ Fitted Sheet Woman ฮีโร่สาวที่จะช่วยคุณยกที่นอน และปูผ้าปูที่นอนที่แสนยากลำบากเวลาเข้ามุม งานดีเกรดเดียวกับโรงแรมระดับเจ็ดดาว ฮีโร่คนที่ห้า Cat Litter Man มนุษย์ทรายแมว คล้ายๆกับแซนแมน เพียงเขาไม่ใช่ทรายธรรมดา แต่นี่เป็นทรายแมว ฮีโร่คนที่หก Contact Lens Woman ฮีโร่สาว Contact Lens ที่จะมาช่วยหา Contact Lens ที่ตกพื้นให้คุณ ฮีโร่คนที่เจ็ด Toad Man มนุษย์คางคก ฮีโร่สำหรับชาวสวนทุกคน ที่จะช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืชให้หมดไป โดยไม่ต้องใช้สารเคมี เพราะนี่คือการเกษตรแบบออร์แกนิก ฮีโร่คนที่แปด Back Scratcher Man มนุษย์ไม้เกาหลังที่มาพร้อมกับเครื่องมือเกาหลังแบบกระชากวิญญาณ ฮีโร่คนที่เก้า Plunger Man มนุษย์ปั๊มส้วม แก้ปัญหาที่ใครหลายคนไม่อยากลงมือเอง โดยเขาพร้อมที่จะทะลวงทุกส้วมของคุณ ฮีโร่คนที่สิบ Sleeping in Man ฮีโร่ผู้ที่ชื่นชอบการนอน และคอยมาเติมพลังให้คุณในวันพรุ่งนี้ ถึงแม้จะดื่มยันหว่าง และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของฮีโร่ในชีวิตประจำวัน จากจินตนาการของช่างภาพชื่อดัง Kevin Lamb แล้วฮีโร่ในจินตนาการของท่านผู้ชมนะครับ เป็นแบบไหน ตรงกับฮีโร่หนึ่งในนี้บ้างหรือไม่ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม วันนี้ความลับจากดวงดาวต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ